สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราเจอกันวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหลือเวลาอีกสี่วันนะครับก็จะถึงวันที่หลายๆท่านรอคอยแล้วก็คือหนึ่งกันยายนในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับอีกหนึ่งราศีมหาเฮงอันดับที่หนึ่งทับ หนึ่งจุดหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นราศีที่มาแรงพอสมควรทีเดียวแต่เอาไว้ช่วงท้ายไว้รอลุ้นกันหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยราศีนี้ไม่ค่อยปรากฏสักเท่าไหร่นานๆที่จะมีมาสักครั้งแต่ดูเหมือนว่าเดือนนี้ปักนี้คนราศีที่ว่าก็คือราศีมีนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินสูงมากรวมถึงเรื่องราวของการงานก็โดดเด่นเป็นไปในทางที่ดี แม้จะเป็นระยะเวลาของการทำนายสั้นๆแต่ก็ต้องเรียนว่าอยู่ในทิศทางที่จะเริ่มต้นดีขึ้นไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีเราค่อยมารุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผมจะเน้นในส่วนของวันที่เกิดก็คือวันที่สิบสามมีนาถึงสิบสองเมษายนอยู่ในกลุ่มของราศีมีนเป็นประมาณนี้ แต่ก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดกันกับท่านที่เกิดในราศีมีนฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงตรวจสอบดวงชะตาหรือจะหาพราหมณ์ไปทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลจากสำนักพราหมณ์เชตวันโดยตรงตรงนี้สามารถที่จะสแกนเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของการทำนายดวงชะตารวมถึงการติดต่อเรื่องของหมอพราหมณ์ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญพิธีขึ้นบ้านใหม่หรือจะเป็นบวงสรวงตั้งศาลต่างๆติดต่อสอบถามเข้ามาได้โดยที่สแกนตรงนี้ได้เลยหรือจะโทรมาที่โทรศัพท์ข้างล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดในราศีมีนอันดับที่หนึ่งทับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการงานเอาเป็นพอสังเกตก็พอรู้แต่ว่าการงานชาวราศีมีนรอบปักนี้โดดเด่นมาก ใครที่อยู่งานเกี่ยวกับเรื่องของสายศิลปะการบันเทิงหรือนักพูดรวมถึงคนที่เป็นประชาสัมพันธ์เป็นพิธีกรเป็นพิธีกรหรือว่าคนที่ทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวทำทัวร์หรืออยู่กับบริษัทต่างชาติรวมถึงท่านที่เป็นข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในกระทรวงทบวงกรมไหนก็ตามคุณกำลังจะไปได้ในทิศทางที่ดีมากๆหรือคนที่อยู่ในกลุ่มตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์รอบฝั่งนี้คนราศีมีนบอกเลยว่าคุณกำลังจะมีดวงเฮงดวงประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลมีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมถึงมีการที่จะได้โยกย้ายตามวาระที่เราต้องการแล้วก็ได้ดังที่ปรารถนาด้วย กลุ่มพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปรอบปักนี้แม้จะเหลือเวลาอยู่เอกแค่ สี่ห้า วันก็ต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานสูงสิ่งไหนที่เคยคาดหวังแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จในช่วงปักนี้เป็นต้นไปจะมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นคุณจะได้รับโอกาสมีได้คุณปรารถนาแล้วได้ทำหน้าที่ตำแหน่งงานที่คุณต้องการในไม่ช้านี้เพราะฉะนั้นขอให้คนราศีมีนทุกท่านที่กำลังทดท้อทรมานหรือกำลังหมดกำลังใจจงหันกลับมาแล้วลุกขึ้นต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วรับรองได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน เรื่องของการงานหากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาก็จะมีคือคนราศีมีนเนี่ยถ้าเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านคุณอาจจะเจอเจ้านายที่จุกจิกจู้จี้นิดนึงยิ่งท่านใดที่เกิดราศีมีนแล้วทำงานเกี่ยวกับนายช่างไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรก็ตามคุณจะถูกเจ้านายเนี่ยกำชับกำชาเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยผ่านไม่ได้มันก็เลยทำให้คนราศีมีนเอิดเกิดอาการรู้สึกเฮิร์ตอึดอัดอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลใจเพราะฝีมือของคุณมันสามารถพาตัวเองผ่านพ้นได้ดีอยู่แล้วสบายใจได้เลย ขณะเดียวกันคนราศีมีนบางกลุ่มนะครับก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆหรือธุรกิจใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนอาจจะไปฉีกไปจากแนวเดิมเลย เป็นอาชีพที่เราไม่เคยลิ้มลองไม่เคยสัมผัสแต่คนราศีมีนทำได้โดยอาศัยไหวพริบปฏิภาณทักษะความสามารถ พรสวรรค์ที่มีติดตัวมาเรียนรู้ศึกษางานได้อย่างช่ำชองชำนิชำนาญในเวลาอันสั้นจนทำให้คุณเนี่ยก้าวเข้ามาทัดเทียมกับคนอื่นๆที่เขาเคยทำมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือไฮไลท์หลักของคนราศีมีนรอบปักนี้เลยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในช่วงปักนี้มันยังสามารถต่อยอดไปในช่วงอนาคตช่วงสิ้นปีนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีมีนเอาคลิปนี้เป็น guideline นำทางให้ใจในการนำทางให้ชีวิตของตัวเองก้าวผ่านวิกฤตหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆเข้าสู่ช่วงที่ดีที่สุดของของอนาคตจากวันนี้เป็นต้นไปถึงสิ้นปีได้นะครับ มองเรื่องของการเงินนะครับคนราศีมีนทางด้านการเงินบอกเลยว่าถ้าไม่มีอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วเนี่ยผมให้อันนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเลย จะมีอยู่บ้างก็คือคนราศีมีนเนี่ยเก็บทรัพย์ไม่ค่อยจะอยู่ได้เงินมาก็ใช้จ่ายได้ง่ายมากบางครั้งเงินเข้ามาสี่ห้าแสนนี่ใช้ไม่กี่วันก็หมดเกลี้ยงเลยแต่ข้อดีคือคนราศีมีนเป็นคนมีเครดิตทางการเงินสูงแล้วมีทักษะความสามารถสูงมากๆในการที่จะดึงเงินหรือว่าเสกกระดาษเปล่าเป็นเงินได้อย่างสบาย คุณสามารถทำกำไรได้จากเงินที่ลอยอยู่ในอากาศเข้ามาเป็นเงินของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถที่จะทำให้ตลาดหุ้นที่กำลังโรยตัวอยู่เนี่ยกลายเป็นหุ้นที่มันพุ่งขึ้นทะยานขึ้นสู่ความสำเร็จได้โดยอาศัยความชำนาญของคุณเอง คนราศีมีนดวงการเงินถือว่าโดดเด่นมากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อรถซื้อได้ดั่งที่ต้องการรวมถึงจะขายบ้านจะขายรถก็ทำได้เช่นเดียวกัน มีแค่การเก็บทรัพย์ไม่อยู่แต่พอหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไปแล้วเงินคนราศีมีนก็จะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับพอกพูนขึ้นคูณได้มาห้าจ่ายไปแค่สามเหลือเจ็ดนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเก็บ แต่ถ้าคุณได้มาห้าแล้วจ่ายจ่ายสิบนั่นคือขาดทุนแต่คนราศีมีนจะได้มาสิบจ่ายสามเหลือเจ็ดหมายถึงกำไรของคุณยังคงพอมีเหลืออยู่ขณะเดียวกันเนี่ยในกรณีถ้าคนราศีมีนท่านใดกำลังอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจแต่ยังหาเงินทุนไม่ได้เวลาคุณไปหาแบงก์ธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆรับรองเลยว่าคุณจะผ่านฉลุยยิ่งถ้าใครกำลังอยากจะได้รถใหม่ๆป้ายแดงสักคันบอกเลยว่าในรอบปักนี้คุณทำได้ซื้อได้สำเร็จแล้วหากได้ก่อนวันที่หนึ่งกันยายนคนราศีมีนนำกอทอรถของตัวเองไปเสี่ยงโชคได้เลย โดยเน้นรถที่เป็นสีทึบๆเข้าไว้จะดีมากๆในรอบปักนี้นะครับ เรื่องของการเงินถือว่าไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรแค่เก็บทรัพย์ไม่อยู่แต่พอหลังจากวันที่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไปแล้วเงินนั้นก็จะเก็บอยู่มากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนโตเข้ามาคือเงินจากการเสี่ยงโชคหรือเงินจากการเล่นหุ้นทำอะไรต่างๆก็ตามการลงทุนอะไรต่างๆก็ตามประสบความสำเร็จโดดเด่นมากๆเลยสำหรับราศีมีน หากต้องการเงินที่ไม่ได้มาจากบุญบารมีกุศลช่วยก็คือเงินจากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือแม้กระทั่งการเล่นหุ้นก็ตามคนราศีมีนก็ควรจะร่วมเริ่มสร้างบุญสร้างบารมีของตัวเองเสียตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะได้สอดรับกับเงินหรือว่าโชคลาภที่กำลังจะมาถึงเวลาเรามีบุญพร้อมกุศลบารมีทุกอย่างลงตัวเวลามีเงินมีทองหรือว่ามีโชคเข้ามามันก็มาถึงเราได้โดยง่าย บุญกุศลที่ชาวราศีมีนพึงกระทำในรอบนี้ก็คือร่วมบุญสร้างหอระฆัง หรือจะร่วมบุญสร้างรถผู้ป่วยฉุกเฉินตามโรงพยาบาลต่างๆหรือมูลนิธิต่างๆก็ได้ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายให้กับวัดวาอารามรวมถึงร่วมบุญสร้างสื่อธรรมะไม่ว่าจะเป็นสถานีเสียงธรรมหรือจะเป็นหนังสือรวมถึงเป็นแฟลชไดรฟ์ต่างๆได้ทั้งสิ้นตามกำลังศรัทธาที่เราปรารถนา สำหรับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ชาวราศีมีนควรจะเข้าไปสักการะบูชาเพื่อเสริมดวงชะตาโชคลาภการเงินการงานให้บริบูรณ์สมบูรณ์ในรอบปักนี้คือ หนึ่งก็คือท้าวเวสสุวรรณสององค์พระพิฆเนศสามสักการะขอพรโชคลาภกับองค์พ่อปู่ฤาษีนารอดที่จังหวัดสุพรรณบุรีหรือจะเป็นการสวดขอพรกับองค์พ่อปู่ฤาษีไกรโกฏก็ได้เช่นเดียวกันสุดท้ายชาวราศีมีนยังมีดวงผูกพันอยู่กับเรื่องราวของสายมูก็เป็นองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาคนราศีมีนไปสักการะบูชาได้เลยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมาที่ผมไม่พูดเรื่องของอพระพุทธศาสนาก็ด้วยดวงชะตาคนราศีมีนรอบปักนี้ดวงจะผูกพันอยู่กับเหล่าเทพซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับว่าเราสะดวกตรงไหนอย่างไร เมื่อคนราศีมีนทำบุญแล้วเข้าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าทิศมงคลนำโชคดาวคู่พิษเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับทิศมงคลนำโชคชาวราศีมีนเรียนเลยนะครับว่ามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ทิศทั้งหมดเลยเหนือใต้ออกตกได้หมดครบบริบูรณ์ อยู่ที่ว่าทิศไหนจะได้มากได้น้อยเป็นประมาณนี้เท่านั้นเอง สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผอมสูงผิวเนื้อดำแดงอายุเนี่ยไม่เกินห้าสิบปีคนนี้จะมาจากทางทิศตะวันตกเป็นดาวคู่มิตรให้กับคนที่เกิดในราศีมีนโดยเฉพาะเวลาจะเสี่ยงโชคคนราศีมีนเสี่ยงได้ทั้งสี่ทิศแต่ควรจะดูคนขายที่มีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดูเวลาแล้วก็สถานที่ด้วยจะดีที่สุดนะครับเลขมงคลนำโชคคนราศีมีนนอกเหนือจากกทรถที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็จะมีเลขมงคลนำโชคดังนี้ หนึ่ง สอง หก แปดและก็สี่ วันที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีมีนก็คือวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งเป็นวันมงคลนะครับ เวลา หกนาฬิกาสิบสองนาที แปดนาฬิกาสิบสองนาที สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที สิบหกนาฬิกาแปดนาที และเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที ส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีมีนก็คือหน้าธนาคาร หน้ากองสลาก แหล่งพักรถปั๊มน้ำมันต่างๆ ในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญรวมถึงศูนย์ราชการ ตลาดนัดตลาดสด และก็สถานีขนส่งผู้โดยสารล้วนแล้วแต่เป็นสถานที่ที่เป็นมงคล ชาวราศีมีนสามารถที่จะเสี่ยงโชคกับตรงนั้นได้เลย แต่ก็ควรจะดูดาวคู่มิตรเป็นหลักด้วยนะครับ คนราศีมีนเนี่ยถ้าถามผมว่าจะถูกหวยมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเรียนว่าถ้ามองตามดวงชะตาแล้วมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองได้สบายๆสามตัวหน้าสามตัวท้ายอันนี้มีมาถึงแน่นอน อยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยเท่านั้นเอง ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญธรรมคำแต่งของแต่ละท่าน บุญกุศลที่ผมเรียนไว้ก็ลองทำดูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลองสักการะบูชา เพื่อเสริมโชคลาภสิริมงคลให้กับเรานะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมีนมหาเฮงอันดับที่หนึ่งทับหนึ่งจุดหนึ่งประจำวันที่หนึ่งกันยายนกับผมหมอกฤษณ์Surelyก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาละครับ ราศีมีนกับผมหมอกฤษณ์ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไป วันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้ว สวัสดีครับ